ครับเทปนี้มันก็จะเป็นเทปที่ 4 แล้วนะครับ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนมือไปแล้วนะครับ เปลี่ยนมือคว่ำมือหงาย ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเทปนี้จะพูดถึงเรื่องของแนวตีนะครับ หรือว่าแนวขยับเคลื่อนไหวของพลองนั่นเองนะครับ แนวขยับเคลื่อนไหวของพลองเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 แนวหลักๆนะครับ แล้วก็จะตีได้ตั้งแต่ บนลงล่างนะครับ หรือจะเป็นตีจากล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่มันจะมีแนวอยู่ไม่เกินประมาณนี้แหละนะครับ มาดูแนวแรกนะครับ แนวแรกก็คือแนวตั้งนะครับ ตีแนวตั้งนะครับ อันนี้ผมตั้งเอามาให้ดูนะครับ ว่าตีแนวตั้งเนี่ยเราจะได้ประมาณส่วนไหนของตัวคนบ้างนะครับ อันนี้แนวที่1นะครับ ตีแนวตั้ง แนวที่2นะครับ ตีแนวนอนนะครับ ตีแนวนอนก็คือตีแนวขนานกับพื้นแบบนี้ นะครับ เลือกเอาเลยนะครับ คุณอยากตีแนวจุดไหนนะครับ คุณก็เลือกเอานะครับ แนวที่3ก็คือแนวเฉียงนะครับ จะเป็นเฉียงซ้าย เฉียงขวาแล้วแต่นะครับ มันจะเป็นแนวเฉียง แบบนี้นะครับ แล้วก็แนวที่4ก็คือการกระทุ้งหรือการกระแทกก็คือการส่งพลองไปด้านหน้านะครับ จะสูงจะต่ำแค่ไหนตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ไปเลือกเอานะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะตีให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาเป็นตัวอย่างพอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขอจับเป็นจับด้านหนึ่งยาวไปเลยแล้วกันนะเพื่อให้มันเข้าใจง่ายนะครับ ตีแนวตั้งนะครับ ตีแนวตั้ง ก็จะตีได้ตั้งแต่ตีจากบนลงล่างนะครับ หรือจะงัดจากล่างขึ้นมาข้างบน ก็ได้ นะครับ อันนี้ตีแนวตั้งนะครับ ต่อไปตีแนวนอนนะครับ ตีแนวนอนก็จะตีจาก ขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวาได้หมดนะครับ ตี ไป นะครับ แนวนอนนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ แนวนอน เราจะเป็นแบบนี้นะครับ แนวเฉียงเหมือนกันนะครับ แนวเฉียงก็จะได้จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย บนลงล่าง ล่างขึ้นบนแล้วแต่นะครับ ตีไปเลย แบบนี้ นะครับ อันนี้จากบนลงล่างนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาตีให้ดูนะครับ งัดขึ้นข้างบนก็ได้ นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือแนวตีของพลองโดยคร่าวๆนะครับ ส่วนเรื่องของเทคนิคเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยไป ว่ากันอีกทีนะครับ ตอนที่คุณไปฝึกกับ อาจารย์ท่านใดหรือว่าสำนักใดสำนักหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวให้อีกทีหนึ่ง นะครับ ผมสำหรับเทปนี้ก็บอกให้ไว้เป็นพื้นฐานนะครับ ก็ ขอจบเทปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ